สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้เรากลับมารีวิวกับงานเสื้อทีมนะคะ สีสันสวยมากนะคะสำหรับวันนี้สีโดดเด่นมาก นั่นก็คือเสื้อกีฬาสีชมพูนะคะ แล้วก็เสื้อกีฬาสีม่วงค่ะ น้อยมากนะคะที่ลูกค้าจะสั่งโทนสีแบบนี้นะคะ แต่ทุกครั้งที่ร้านนะคะ ผลิตเสื้อสีชมพูหรือสีม่วงนะคะ ลายจะสวยมาก แล้วก็โดดเด่นมากนะคะ สีสวยมาก ไม่ค่อยซ้ำใครค่ะ นี่ค่ะให้ดูมุมกว้างของงานเสื้อนะคะ สีสวยมากจริงๆนะคะ ทั้งชมพูแล้วก็ม่วงเลย สีสดแล้วก็เข้มมาก ชมพูขาวก็สวยค่ะ ม่วงขาวก็สวย เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกราฟิกใกล้ๆกันนะคะ ว่าสวยคมชัดขนาดไหนค่ะ เพราะว่าลายเสื้อตัวนี้นะคะ พิมพ์ลาย พิมพ์ลายทั้งตัวนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กราฟิกคมชัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกันค่ะ มาเริ่มจากโลโก้ทีมนะคะ จากทีมหนองตะแบกนั่นเองนะคะ เจ๊ไก่หนองตะแบก โลโก้ทีมของพี่ๆเขานะคะ โลโก้สวยอยู่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นงานพิมพ์ลายนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อเนื้องานที่เห็นนะคะ จะซึมเข้าไปบนเนื้อผ้าเลย ซักได้รีดได้ไม่ต้องกลัวว่าสีจะหลุดจะลอกนะคะ สีสวยมากนะคะ โลโก้สวยอยู่แล้ว เป็นโทนสีทองนะคะ วางอยู่บนตัวเสื้อที่เล่นสีสันนะคะ ก็ทำให้งานเสื้องานโลโก้นะคะ เด่นมากขึ้น อันนี้ค่ะ ด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ คอเสื้อนะคะ จะเล่นคลิปเป็นสีดำค่ะ เพิ่มความโดดเด่นของเสื้อนะคะ แล้วก็สีเสื้อค่ะ เล่นสองสีเลยก็คือชมพูขาวนะคะ แล้วก็ม่วงขาว จะมีเบอร์นักเตะอยู่ด้านหน้านะคะ และแถบตรงกลางก็คือเล่นสีขาวเลย นอกเหนือจากงานสีเสื้อแล้วนะคะ ก็คืองานแขนเสื้อค่ะ อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ แขนเสื้อ แขนเสื้อก็มีคลิปด้วย มีคลิปสีดำนะคะ เป็นคลิปสีเดียว โทนเดียวกับคอเสื้อ นี่ค่ะ เหมือนสีม่วงนะคะ สีม่วงก็จะมีแถบสีดำเช่นกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะเท่มากขึ้นค่ะ ดำม่วง ชมพูม่วงนะคะ สีเด่นอยู่แล้วนะคะ มาก มากไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คืองานชะแด งานสปอนเซอร์ อ้อ เรียกว่างานสปอนเซอร์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเจ๊ไก่น่าจะเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของงานเสื้อนี้นะคะ ภาพไก่ที่เห็นอยู่ในตัวเสื้อตอนนี้นะคะ งานจริงคมชัดแล้วก็ละเอียดมาก เป็นโลโก้ เป็นหัวไก่ เป็นตัวไก่เลยนะคะ แล้วก็จริงๆนอกจากตรงหัวนะคะ จะมียาวไปถึงให้ดูนะคะ ถึงช่วงบริเวณคอ คอไก่ได้อยู่นะคะ ตรงเนี้ยค่ะ นี่ งานจริงคมแล้วก็ชัดมากนะคะ กราฟิกสวยมาก เห็นชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นเจ๊ไก่นั่นเองนะคะ ทั้งสีม่วงและสีชมพูนะคะ สีสดเหมือนกันเลย แต่แค่ว่าต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นสีม่วงอะค่ะ สีม่วงเขาก็จะเข้มขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าเป็นเสื้อสีชมพูก็จะเป็นโทนสว่างต่างกันเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ความชอบค่ะ สำหรับใครอยากได้เสื้อทีมที่สีโดดเด่นนะคะ ไม่ซ้ำใครแบบนี้ก็สามารถสั่งได้ค่ะ สีสวยมากนะคะ ทั้งชมพูแล้วก็ม่วงเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของตัวเสื้อกันนะคะ ด้านหลังของตัวเสื้อก็จะมี ข้อความใหญ่ๆเลย น่าจะเป็นเหมือนชื่อทีมนะคะ ก็เป็นชื่อว่าเจ๊ไก่ แล้วก็ใส่ตามมาด้วยเบอร์นักเตะนะคะ ตรงนี้เป็นเบอร์นักเตะ อันนี้เป็นเบอร์ห้านะคะ และด้านล่างสุดค่ะ ก็จะมีคำว่าหนองตะแบกเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะมีคำว่าหนองตะแบกอยู่ข้างล่างนะคะ ก็มองเห็นสวยชัดเจนค่ะ เพราะว่าตัวหนังสือนะคะจะเป็นสีแดง แล้วก็อยู่บนพื้นเสื้อที่เป็นสีม่วงสีขาวนะคะ โดดเด่นอยู่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ หนองตะแบก แล้วก็มีโลโก้ที่เป็นหัวไก่ด้วย สำหรับใครนะคะที่อยากได้เสื้อทีมสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูให้ดูหน้าหลังของตัวสีม่วงนะคะ สีสวยมากนะคะ สีม่วงสวยมาก แล้วก็ลายคมชัดมาก เนี่ยค่ะ สวยมาก สำหรับสีชมพูก็สวยนะคะ อยู่ที่ความชอบ ใครชอบสีไหนก็สั่งได้นะคะ ยินดีมากๆเลย รวมไปถึงลายกราฟิกนะคะ ชอบโทนไหนแบบไหนนะคะ สั่งได้เลยค่ะ ยินดีมากๆ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทีมงานนะคะ เจ๊ไก่หนองตะแบกนะคะ เสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากร้านสนามศุภชุดกีฬาด้วยนะคะ ฝากแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ